สวัสดีจ้าเจอกันเลยจ้าเด้อกับยายนีมื้อนี้สิพามากิน อู้ยขแหนมเนืองค่ะแหนมแหนมเนืองของฝากจากอุดจากหนองคายอะจ้า น่ากินปะจ้าสุดใหญ่เลยจ้ายายนีหวานหมูเลยจ้ามื้อนี้จังใดกะก่อนสิกินจังใดกะยายนีฝาก กดไลค์ กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ยายนีจ้าเด้อมามากินนำกันจ้ายั่ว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 อุ้ยพุ่นน่ะผัก สารพัดผักเลยจ้า โอ้ยแม่ ขอขอขอคำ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  จ้าเดินเด้อเนี่ยเนี่ยนี่นี่แผ่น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 ของแซบ ของแซบของฝาก เจ้านายสามีเอามาฝากจ้า นี่กล้วยนะจ้ะแตงกวา พริกนะจ้ะเด้อ บักม่วงจ้ะนี่จ้ะ ทำนะจ้ะเด้อแล้วก็ นี่ผักแพรวสำคัญผักแพรวด้วยจ้ะเด้อผักแพรว อ๋อหอมแหนมเนืองแซ่บจ้ะ อืม ห้ำห้ำห้ำก่อนเด้อจ้ะเด้อห้ำก่อน ห้ำก่อน โอ้ยกินพิธีแล้วจ้ะเด้อมื้อนี้ นี่นี่น้ำจิ้มรสเด็ดน้ำจิ้มสูตรเด็ดเลยจ้ะ น้ำจิ้มเขาสูตรอร่อยมากเคยซื้อมาฝากบ่อยจ้ะ นี่ราดลงไปจ้า แล้วก็ตรงก็จ้ะอืม อืม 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 อืมอืม หอมอืมอืม จิ้ม จิ้มอร่อยมากอืม อืมอืม อืม แซ่บ มันจะเด้ออืมอืม พอ อืม บักม่วงใส่ กระเทียมใส่ กล้วย อืม แตงกวา พริก แหนมเนืองเนี่ย เนี่ยมึงนะ แซ่บแซ่บจ้ะหมูกระแพงสุดสุดๆไงมาฝากเลยอืมเจ้านายน่ารักมาก เจ้านายสามี เอาตังค์จากว่าไปซื้อมาฝากจ้ะ โอ้ยลืมลืมลืมนี่แหละที่สำคัญคือเนี่ยนี่ อืมแป้งเนี่ยของเขาของสูตรเขาเลยจ้ะ สูตรวังเวียงเลยมั้งเนี่ย สูตรลาวเวียงจันทน์เลยมั้งเนี่ย ต้องมาจากหนองคายหรืออุดรนะจ๊ะเด้อนี่ฮัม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  โอ้ยเนี่ยจ้ะ กินอย่างซี่แหละร้านอาหารไม่เด้อจ้ะเด้อต้องกินในบ้านเฮานี่แหละ คุณน่ะน้ำจิ้มไหม แซ่บ เออนะจ๊ะ เอามาจ้ะตรงแล้วจ้ะอืมอืม อืม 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 อืมหอม อืม ครับ ได้ มาจะเด้อ ผักน่ะ พริกอืม กล้วยอืม ลืมลืม ขอว่างจะเด้อ อืม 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 แป้งว่างไปนี่จ้ะ ว่างไปก่อน พอ หมกม่วง แตงกวา กระเทียม แหนมเนือง อู้เนี่ยของของขายไว้คือผักแพรวผักแพรว ใส่ได้โอ้โหหอม เข้ากันดีดีจ้ะ โอ้ย แซ่บอีกแล้วจ้ะอืม มาเลยจ้ะเด้อฮัม <laughs> ฮัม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 นี่แหละ นี่แหละพวกแหนมเนืองนี่จะเป็นของอาหารเด้อ มันห้ามบ่ได้ นี่ มันต้องห้ามอย่างซี่ นี่ น้ำจิ้มน้ำจิ้ม โรยเข้าไป เอาตรงเลยจ้ะอืม อืม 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 ว่าบ่ได้ เต็มปากเต็มคำ แซ่บอืม อ๋อ บักม่วง ใช้แป้งก็ได้เด้อ ของแซ่บคือแป้งเลย แป้งวางลง พริก กระเทียมใส่เข้าไป ไล่โควิด เนี่ยจ้ะ บัก บักกล้วย แตงกวาแตงกวาเขาจับตัวเองมันจีห่อไม่ได้ นี่จ้ะ แหนมเนือง โอ้ยแม่ โอ้ยผัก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 แพรว ผักแพรว หอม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  โอ้ยจะเด้อ เนี่ยจะเด้อมาเด้อจ้ะ มากินกันจะนี่จะเด้อแหนมเนืองของฝากจากหนองคาย ของหมัก นี่จ้ะ เอ้ยเอาตรงอืมอืม อืม อืม ต้องใส่น้ำก่อนนะเด้อ ตามมาที่ก็จะว่าใช่ไปกินไปเนาะ แซ่บมาก แหนมเนืองมา นุ่มนุ่ม อืมอืม มะม่วง อืม อืม โอ้ย อืม แซ่บมาก คำหน่อยก็แซ่บเนาะ กินเมี่ยง คำใหญ่ๆ อืม หอมเลยอืมอืมอืม ห่อ บักม่วง กระเทียม กระเทียมหลายเด้อ ห่อพัน พริก บักกล้วย ของขายไปบักกล้วยเดี๋ยวเด้อ แหนมเนือง ผักแพรว โอ้ย ห้ามเข้าไปห้าม <laughs> มันลื่นจ้ะ มันลื่น เอา น้ำจิ้มโรยเข้าไป เอาตรงแล้วจ้ะอืม อือหือ อืม แหนมเนือง ชุดใหญ่ เกือบสิบอัน จะเป็นของฝากถูกใจมาก ครับ มาจะดู เมนู สุดยอดเลย อืม แซ่บครับ อาหารยวน อืม อืม มะม่วง อืม นี่กระเทียม แหนมเนืองใส่เข้าไป เอาพริกเอ้ยเอาพริก มะม่วงใส่แล้วเดี๋ยวแต่งก็ทีหลัง มันหลายๆคำมันไง เนี่ยเขาลำบาก โอ้ยผู้เฒ่าตาข้างผู้เดียวเนี่ย ถ้าบ่ใหญ่ก็บ่แซ่บ ห้ำกันมันก็ปิ้นไปปิ้นมา มันเป็น <laughs> มันจะเด้อก็จะนี่เด้อ ยั่ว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 อ้าวตรงแล้วจ้ะ อืม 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 ห่อเข้าไป บักม่วง กระเทียมใส่หลายเด้อแซ่บ กล้วย โอ้ยห่อผักกาดมันน้อย <laughs> ผักมันน้อย ผักมันน้อยอืม งัดเข้าไปพริกขี้หนู อัดเข้าไป เอา น้ำจิ้ม ตักทีหลังเด้อ อ้าวตรงแล้วจ้ะอืม อืม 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 โอ้ย อืม น่าเป็นตาสวด อืม ครับอืม น้ำจิ้มแซ่บแบบ นี่ห่ออย่างไม่ลืมละ อืม หมูจ้านุ่มๆนะ ว้าว แต่หนองคายอุดรเนี่ยแหนมเนืองแซ่บมาก แต่แพงตั้งแต่หมูแห้งตอนนี้เนาะ เด็กหมูของแซ่บจ้า อืม อืม คำน้อยกับโบแซ่บ คำยังไงเนาะ อืม อืม แป้งลงไปละลายจังหน่อย เข้ามา สีกเอาเดี๋ยวจ้ะบ่ทันแล้วบ่ทันใจแล้ว ใส่เข้าไป ถ้าบุยแป้งก็บ่แซ่บเด้อจ้ะนี่จ้ะ กระเทียม อืม นี่ ว้าย แหนมเนือง โอ้ย อย่างน้อน้ำตาไหลผู้เฒ่า เด้อจ้ะ กล้วยใส่เนี่ยหมักกล้วยอืม ผักแพรว แพรวแพรว โอ้ยแม่ เบิดแม่หำหำ มันทำแห้งกับบ่ได้มันลื่น มันลื่นแป้งแป้งนี่จ้ะ นี่แหละครับว่าในบ้านด้วยจะกินนอกบ้านเนี่ยแหนมเนืองพวกเมี่ยงเนี่ย ในบ้านเขาซัดกันไปโลด ไม่ต้องเกรงใจผู้ใดเนาะตรงนี้จ้ะอืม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  อืม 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 เบิดเลย อืม อืม แซ่บครับอืม จะเด้อเนี่ย มีกันเด้อแหนมเนือง ของฝากจากหนองคาย แซ่บ เนี่ย แป้งแซ่บหมดเลย ถ้ากินก็ยืดเงา พอแค่นี้เนาะยังไม่อิ่มหรอกไปกินทั้งหลังต่อ <laughs> นั่นเวลายืดเงาแต่เนาะเอ้า มัก คลิปนี้ กินแหนมเนือง ยายนีก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ยายนีด้วยจ้ะเด้อแล้วก็กดกระดิ่งติ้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 งเพื่อเตือนยายนีมีคลิปอย่างต่อๆไปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งด้วยจ้ะ อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างด้วยจ้ะเด้อมีอย่างเด้อยายนีฝากเนื้อฝากตัวด้วยจ้ะเด้อยูทูบน้องใหม่จ้า ขอบคุณค่ะสุดยอด